วันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกา ที่กรมการสัตว์ทหารบก ค่ายทองฑีฆายุ ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม นายบัญชา สุขแก้ว อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฟื้นฟูและเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะโดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน และสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงในชุมชน โอกาสนี้อธิบดีกรมประมงได้มอบเงินอุดหนุนให้กับองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นจำนวน 4 แห่ง และมอบพันธุ์ปลาจำนวน 100,000 ตัวให้กับผู้นำชุมชน เพื่อนำไปปล่อยในแม่น้ำท่าจีน พร้อมทั้งปล่อยปลาสร้อยขาวและปลาบ้ารวม 100,000 ตัว ลงสู่แหล่งน้ำในค่ายทองฑีฆายุ โดยมีพันเอกเสกสรร ภัทรนาวิก รองเจ้ากรมการสัตว์ทหารบก นายสมบุญ ธัญญาผล ผู้ตรวจราชการกรม นายพัฒนาชูแสง ผู้ตรวจราชการกรม ผู้บริหารกรมประมง ผู้บริหารหน่วยงานในจังหวัดนครปฐม ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมประมง และเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วม จากนั้นอธิบดีกรมประมง เป็นประธานเปิดกิจกรรมกีฬา Fishery game สองสี่ตีสนิท เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีของเจ้าหน้าที่กรมประมง ตลอดจนสร้างความสามัคคีระหว่างเจ้าหน้าที่หน่วยงานสังกัดกรมประมงเขตตรวจราชการที่ 2 และเขตตรวจราชการที่ 4
ดันเสียงเพื่อเปิดงานได้เลยครับ ให้เพื่อนครับ เปิดตัวตัดด้วยสิงห์ โอ้โห มายังไงลูกนี้เลยครับ โอ้โห เป็นลูกนัดกระชับมิตรครับ อยากให้ทุกท่านได้สนุกสนุกร่วมกันสานสัมพันธ์ในครั้งนี้ครับ นี่บอลอยู่ในเท้าของด้านสีเขียวย้อนกลับ ลำดับแรกขออนุญาตแนะนำ